สวัสดี วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคย กับรายการธรรมะเดลิเวอรี่เล่าไปเรื่อย วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเมื่อญาติพี่น้องของเราโดนคนอื่นปลอมเฟซปลอมไลน์แล้วทักมายืมเงินเรา หลายคนก็ไม่ได้ตัดสินใจไต่ตองอะไรก็แบบขอเลขบัญชีก็โอนให้เลย ก็กลายตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพไป แล้วก็มันก็จะมีวิธีเช็ค เช็คยังไงคืออันดับแรกเลย โทรไปเบอร์มือถือเลยว่าใช่ญาติพี่น้องเราจริงไหม ถ้าใช่ก็ถือว่าโอเค แต่ไม่ใช่ก็อย่าเพิ่งโอนไป เพราะว่าส่วนมากเดี๋ยวยุคสมัยเนี้ยมันใช้แต่ Wi-Fi เน็ต ก็เลยหลงลืมไปว่าเทคโนโลยีง่ายพื้นฐานที่แต่ก่อนเคยมีอยู่ก็คือสัญญาณมือถือนั่นแหละ โทรไปเลยว่าจำเสียงเราได้หรือเปล่า แต่ถ้าคนร้ายเขาดัดเสียงไป อันนี้ก็อีกเรื่องนึง แล้ววิธีเช็คอีกวิธีนึงวิดีโอคอลเลยให้เห็นหน้าชัดๆเลยว่าญาติพี่น้องเราหรือเปล่า แต่ถ้าคนร้ายมีพฤติกรรมเหนือกว่านั้น ลงทุนศัลยกรรมเป็นเหมือนหน้าเหมือนพี่น้องเรานี่ก็โหอันนี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน โทรไปหาโทรไปเช็คดีๆ ค่อยๆศึกษาให้รอบคอบ ใครทักมายืมอ่ะอย่าเพิ่งโอนให้ เพราะว่าเราอาจจะโดนตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพก็ได้ แล้วเจอกันใหม่ อี พี